ครับมโหนกนขกครับ วันนี้มี มาเก็บภาพสวยๆไปฝาก ตอนนี้อยู่เขาเรียกสี่แยก ช้างเอราวัณฮะ ตรงที่จะไปปู่เจ้า อันนี้ผมหันหน้าไปที่สำโรงฮะ สำโรงบางนา ด้านหลังผมจะคือปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการศาลากลางฮะ อันนี้คือสี่แยกวุ่นวาย ขึ้นทางด่วนได้นะฮะ แล้วก็ ไปที่บางนาได้นะฮะออกบางนาตราดชลบุรี ที่เห็นอยู่ขวามือผมก็คือที่ตึกบังอยู่นะฮะ อนุสาวรีย์ช้างที่ผมผ่านมาตะกี้ ช้างเอราวัณ เป็นที่เคารพสักการะของ ชาวสมุทรปราการแล้วก็ นักท่องเที่ยวทั่วไปก็จะมา กราบไหว้ขอพรช้างเอราวัณ นะฮะ ช้างเอราวัณนี่เป็นช้างทรงของพระอินทร์นะ ก็มีตำรา บอกเล่าคนดูได้ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอย เดินขึ้นมาเหนื่อยก็เลยพักนิดนึง ก็เลยเก็บภาพสวยๆไปฝากอันนี้ข้างล่างผมก็คือ โครงการก่อสร้างตอม่อของรถไฟฟ้านะฮะ ที่เขามีโครงการมา จากบางนานู่นนะฮะโครงการรถไฟฟ้า น่าจะไปถึงปากน้ำอะ ถ้าผม เดาไม่ผิดนะ จะให้ดูด้านหลังผม ด้านนี้ก็คือตรงไปก็คือปากน้ำฮะจังหวัดสมุทรปราการ นะฮะเลนกลางก็ทั้งเลนนะกำลัง เตรียมอุปกรณ์ คอลลิ่งเพื่อจะเจาะทำตอหม้อ นะฮะ อันนี้กำลังเริ่มเตรียมงานนะเนี่ยมีแผ่นเหล็ก แล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ทั้งหลายแหละ นะฮะ นี่คือเขาเตรียมงานยังไม่ได้ก่อสร้าง กั้นทางไว้ ถ้าตรงไปนู้นก็อำเภอปากน้ำฮะ ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ขวามือก็คือติดแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ มีท่าลงท่าเรือติดศาลากลางมีแม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่โตมาก วันหลังเดี๋ยวพาไป เที่ยว ก็บ้านเมืองเราก็ กำลัง เจริญครับกำลังก่อสร้างนู่นก่อสร้างนี่นะฮะ ปีหน้าก็จะเข้าสู่ AEC ละ ต้องเตรียมต้อนรับกันประชาคม 10 ประเทศ ของเอเชียอาเซียนนะอาเซียน ไทยสมัยก่อนก็เป็นพี่ใหญ่ฮะ แต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้วฮะตอนนี้ก็แพ้ลาวอยู่แพ้เวียดนาม ก็ไม่มีอะไรมากครับเก็บภาพสวยๆไปฝากก็ ชีวิตทุกชีวิตดิ้นรนกันไป เห็นไหมฮะน่ะ ข้างล่าง เดี๋ยวสังเกตฮะขวามือผมจะมี รถ ไม้กวาด เข็นไม้กวาดขาย นั่นแหละครับคือชีวิต ที่ต้องดิ้นรนสุจริตชนอีกชีวิตหนึ่ง นะฮะเข็นไม้กวาดขายเห็นไหมฮะนะ น่าชื่นชมครับ ชีวิต ต้องดิ้นรนทำมาหากิน นี่ของบริษัทชอการช่างฮะ ก็กำลังเตรียมงาน เห็นมีท่อ ที่เห็นขวามือซ้ายมือนี่ก็เป็นแท่งเป็นแท่งฮะ ก็คือตัวที่จะเจาะลงในพื้น ใต้พื้นดินนะทำเป็นต่อหม้อลงไปเป็นฝังได้ เสาเข็มอะทำเข็ม แต่ต้องเจาะลงไปก่อน ให้เขาเตรียมงานกัน ก็เก็บภาพมาฝากครับไม่มีอะไรมากครับหอมปากหอมคอครับมโนกนขกครับ ชื่นชมคนทำงานนะชีวิตทุกชีวิตที่ดิ้นรนทำมาหากิน บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับ มโนกนขก.